จุงกะสวัสดีแม่ឪបងប្អូនគ្រប់ៗគ្នាจ้า วันนี้ติ๊กกี้ได้ปลาอีกแล้วนะคะ ปลานาจ้า เดี๋ยวเราจะไปทำแกงปลาใส่มะละกอใส่ผักอีออมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเอาปลาไปลวกก่อนค่ะ ติ๊กกี้จะทำการลวกนะคะ กับน้ำร้อนเดือดๆ เลยค่ะ ลวกแป๊บเดียวลวกไม่นานค่ะ ไม่ต้องสุกนะคะ ประมาณนี้เลยจ้า ไม่ต้องสุกมากค่ะ เรามาปอกมะละกอกันค่ะ มะละกอก็จากสวนของติ๊กกี้ฟรีสไตล์เองนะคะ ไม่ต้องซื้อจ้า ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็มาสับนะ สับ สับ สับแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่พาทำมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ค่ะ ติ๊กกี้เคยกินแบบนี้ คุณแม่พาทำแบบนี้เนาะ คนแก่สมัยโบราณเขาพาทำแบบนี้ เราก็ทำตามสูตรคุณแม่เป๊ะเลยนะคะ ต้องสับแบบนี้เลยค่ะ มันถึงจะได้อรรถรสเนาะ คนแก่คนเฒ่าเขาพาทำเนาะ เราก็ทำตาม ใช้มะละกอเหิมๆ นี่แหละค่ะ มะละกอแก่ เวลามันสุกแล้วมันจะรสชาติหวานอร่อยดีค่ะ สับให้หมดเลยนะคะ เสียดายเนาะ เราจะใส่ทั้งหมดเลย เพราะเดี๋ยวมะละกอสุก มันก็จะเละไปบ้าง ประมาณนี้แหละค่ะ เรามาตำเครื่องแกงกันจ้า ตำเครื่องแกงปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าเพิ่มเติมนะคะ ติ๊กกี้จะใส่ขมิ้นค่ะ ขมิ้นลงไปนะคะ เพราะว่าขมิ้นจะทำให้ดับคาวปลาค่ะ แล้วก็เนื้อปลาเป็นสีเหลืองนะคะ น่ารับประทานจ้า แล้วก็หอมขมิ้นด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรเนาะ แบบโบราณเลย ดับคาวได้ดี นี่ค่ะ สีสันของเครื่องแกงเราค่ะ เราไปแกงกันจ้า ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงเราลงไปจ้า ปรุงเครื่องนะคะ ปรุงเครื่องด้วยเกลือค่ะ แบบโบราณเลย แล้วก็ปลาร้าเขมรนะคะ ปลาร้าเขมรสุรินทร์จ้า เพิ่มความนัวค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็มะละกอค่ะ มะละกอที่เราสับนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะจ๊ะ ระหว่างรอเดือดนะคะ เราก็ไปเก็บผักขะแยงกันค่ะ ผักขะแยงในสวนเราเองจ้า ปลูกไว้นะคะ พอถึงฤดูกาลมันก็จะงอกมาเองค่ะ ผักขะแยงสดๆ จากสวนเราจ้า หอมๆ หอมๆ เลยจ้า พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปจ้า รอให้ปลาเราสุกสักหน่อยนะคะ เราก็ใส่ผักขะแยงลงไปจ้า หรืออีออมนะคะ ตัวชูความหอมเลยค่ะ หอมๆ หอมๆ เพิ่มความหอม เพิ่มความนัวนะคะ ดับคาวได้ดีจ้า เป็นอันเสร็จเด้อนี่ แกงปลาใส่มะละกอใส่ผักอีออมจ้า ឆ្ងាញ់ខ្លាំងណាស់ ម៉ែឪបងប្អូន។